ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วนฝนเคลื่อนเข้า สี่สิบ จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันจันทร์ที่ สิบสาม มิถุนายน โดยล่าสุด กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ฝน ในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ สี่สิบ จังหวัด เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สุพรรณบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ ส่วนรองลงมาฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคเหนือ ภาคกลาง และกรุงเทพมหานครปริมณฑล เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน ปกคลุมทะเลทั้งสองฝั่ง รวมถึงประเทศไทย ร่องมรสุมพัดผ่านเมียนมา และลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และจีนตอนใต้ ลักษณะเช่นนี้ ประเทศไทยจะมีฝนน้อย แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนคลื่นลมทะเลสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ